สวัสดีครับก็ขอ กล่าวนำถึงความเป็นมาของการที่ทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเดิมทีเนี่ยพื้นที่ที่เราจะใช้ทำมันเป็นพื้นที่ของดินลูกรังดินภูเขาน้ำก็ไม่มีน้ำก็มีก็ประสบปัญหาในการที่คนรุ่นเก่า เมื่อเมื่อเมื่อที่ผ่านมา บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วก็มาดูพื้นที่แล้วมันเป็นพื้นที่ภูเขาลาดชันลงไปการกักเก็บน้ำเนี่ยไม่มีไม่ได้เก็บไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีที่จะเอาน้ำมาทำให้ได้ไม่งั้นต้องใช้น้ำประปาภูมิภาคทำเนี่ยทำยังไงก็เจ๊งสอนสอนให้คนเจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไม่ไม่ได้เราก็เลยไปคิดว่าเราต้องใช้น้ำประปาภูเขาก็ไปซ่อมแซมระบบประปาภูเขาที่เลิกใช้มาแล้ว สามสี่ ปีเนี่ยนำมานำมาใช้เป็นน้ำในการในในพื้นที่การเกษตรผืนนี้แล้วพื้นที่ที่มันเป็นแข็งเนี่ยเราก็มาคุยกันระดมความคิดในการที่จะทำระเบิดความรู้ความสามารถความเข้าใจจากภายในออกมา แล้วก็มาจบกันที่ว่าเราจะต้องใช้ความร่วมมือในท้องถิ่นเราต้องใช้ความร่วมมือในท้องถิ่นเราใช้วิธีการของการที่ว่าใครเขาทำอะไรเราก็ไปช่วยเทศบาลตำบลนะหมู่บ้านทำอะไรเราก็ไปช่วยเรามีความคุ้นเคยกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเสร็จแล้วเราไปช่วยเขาเราไม่เอาเราลงแขกแต่เราไม่เอามือเราเอาของเขาก็ให้ไม้ไผ่ให้ไม้ตึงไม้อะไรต่อมีอะไรมาให้หลังคาบ้าง เราก็เอามาใช้ในการเป็นเป็นเป็นอุปกรณ์วัสดุในการดำเนินโครงการเราขอยืมแบ็คโฮเพื่อที่จะเอามาเปิดหน้าดินสำหรับที่จะใช้ปลูกแปลงผักปรับพื้นที่เพราะถ้าใช้จอบเนี่ยไม่ไหวอันนี้ก็เป็นของเรื่องของความร่วมมือทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาระดมความคิดกันแล้วเราก็มาจัดสรรแปลงพื้นที่พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยเราบอกเลยว่าต้องทำให้เต็มพื้นที่จัดวางฐานการเรียนรู้ให้ครบนะพืชพันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ยต้องปลูกไม้ห้าเรือนชั้นเกษตรสำหรับการพูดพืชผักสวนครัวเราทำแล้วก็ทำไม่ใช่พูดทำพืชเชิงเดี่ยวในขณะเดียวกันเราทำพืชหมุนเวียนเนี่ยขายแบ่งปันให้กินเสร็จแล้วเรามีเรามีผักจำนวนมากเนี่ยเราทำไงแล้วก็ไปคิดถึงการยกระดับไปถึงการเรื่องของการเศรษฐกิจเราก็เอาไปเพื่อที่จะไป ให้กับ เลี้ยงผู้ขังทั้งเรือนจำการดำเนินงานต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราโชคดีที่มีครูพาธรรมที่จบมาจาก มาบเอื้องนะฮะจบมาจากอาจารย์ยักษ์มาทำให้โครงการโคกหนองนาและความหวังของเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยดำเนินไปด้วยดีสนองต่อนโยบายมิติ ด้านที่หนึ่งของอธิบดีกรมราชทัณฑ์
สวัสดีครับ ผม นายสุขศักดิ์สุขสิทธิ์ตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงานนะครับ ปัจจุบันก็ทำหน้าที่ครูพาธรรมประจำศูนย์การเรียนรู้โคกนายน้ำใจนหวังกรมราชทัณฑ์เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ บทบาทหน้าที่ของผมหลักๆก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับ โคกนาทฤษฎีต่างๆ เศรษฐกิจพอเพียงบันได ก้าบันไดเก้าขั้นนะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าห้าระดับนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไป คณะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนเด็กนักศึกษา หรือว่าข้าราชการต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆผู้ช่วยครูพาธรรมของเรานะครับ ซึ่งในศูนย์นี้มีอยู่ทั้งหมดสิบห้าคนนะครับ แล้วผมก็รับผิดชอบอยู่ห้าคนเนาะ นะครับ ในส่วนนี้ก็ การทำงานของผมก็จะเป็นการสอนทุกคนทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นการปลูกผักเลี้ยงพืชเลี้ยงสัตว์ สุดท้ายนี้นะครับก็ เราก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราถ้าท่านว่างก็เป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรายินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายพารสต่อสู้ได้รับโอกาสอบรมโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้โอกาสเรียนรู้และลองทำกับผมได้มีโอกาส ออกกองงาน โคกหนองนาเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นผู้ช่วยครูพาทำ เวลามีชาวบ้านหรือนักเรียนนักศึกษา ได้มาดูงานหรือมาลองทำผมก็ช่วยสอนนะครับอนาคตของผมจะได้นำไปใช้ที่บ้านเพราะที่บ้านได้ทำการเกษตรเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวใช้ปุ๋ยเคมีเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานทำนำความรู้ที่ได้รับมาต่อยอดต่อไปขอบคุณครับ
โปรดจำไว้สองมือข้า ก้มกราบองค์ราชาขอสดุดี พ่อแห่งปวงประชา